Again through all the pain. It's easy for now, but I, I still feel the same. Yeah, I still feel the same.
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อยมาอยู่ ในสวนนะคะ สวนที่สมัยก่อนนู้นนะคะ หลายปีแล้วเนาะ หลายๆคนถ้าเคยไปดูคลิปพี่อ้อยในช่องหลอนนะคะ ก็จะรู้ว่าพี่อ้อยเคยมาอยู่ที่นี่นะคะ นี่ต้นมะดันนะคะ ต้นใหญ่มากๆเลย ลูกเยอะด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีพวกข่านะคะ ข่าแล้วก็นี่ที่เห็นข้างหน้าก็จะเป็นดงกะเพรานะคะ ดงกะเพราข่า แล้วก็เมื่อกี้พี่อ้อยเก็บใบยอไปแล้ว เก็บใบยอไปแล้ว แล้วตรงนี้จะเป็นต้น ถ้าไม่ไม่ไม่แน่ใจเนาะ น่าจะเป็นสาบเสือนะคะ เป็นสาบเสือเนาะ แต่ข่าเยอะนะคะ เพราะว่าพี่ที่เขามาอยู่ที่นี่เขาลงไว้เยอะเลยเนาะ แล้วก็ที่เขาลงไว้ใหม่ก็คือต้นมะพร้าวนะคะ สมัยก่อนไม่มีนะคะ จะเป็นกอไผ่เนาะ กอไผ่เดี๋ยวนี้ก็จะเหลือร่นมาอยู่แค่ตรงนี้เท่านั้นเอง นะคะ แต่ก่อนนี้จะเป็นกอไผ่กอใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ ก็ไม่มีแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ พี่อ้อยไม่ได้ทำคลิปยาวเนาะ ช่วงนี้อาจจะตอบคอมเมนต์ช้าหน่อยนะคะ เพราะว่า อ่ายุ่งๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการย้ายบ้านเนาะ ก็เลย จะตอบคอมเมนต์ช้าหน่อย บางทีลงคลิปแล้วไม่ได้ตอบก็รอหน่อยนะคะ พี่อ้อยไม่ได้ไปไหนนะคะ รอหน่อย แล้วพี่อ้อยว่างๆพี่อ้อยก็จะเข้าไปตอบนะคะ ดอกหงอนไก่นะคะ ต้นสูงมากๆ จะเห็นตรงค่ะบรรยากาศ ต่างจังหวัดเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพี่อ้อยนะคะ แล้วก็รอพี่อ้อยหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็มาตอบคอมเมนต์นะคะ แล้วก็พูดคุยกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ